จำจุดเบื้องหน้าโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้คุมแถวสั่งถวายรบ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าไว้หัด ยกอกอึ๊บ มือลง
ท่านนายอำเภอเมืองตรัง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาตะล่วง พี่น้องจิตอาสา จิตอาสา ปล่อยปลาและปลูกต้นไม้ ตามโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำของเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ โดยพระองค์ท่าน ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่บ้านเมืองและประชาชน มีความสงบสุขร่มเย็น รวมทั้งสืบสานรักษา ความว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์รู้ให้ประชาชน ที่อยู่อาศัยกับแหล่งน้ำ ให้มีความรักความหวงแหน และมีจิตอาสาในการดูแลรักษาแหล่งน้ำมีความสวยงามอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติโดยจังหวัดตรังได้บูรณาการกับส่วนราชการปล่อยปลาและปลูกต้นไม้ณแหล่งน้ำคลองปอนในวันนี้ ผมขอให้จิตอาสาทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจประกอบกิจกรรม
เฮ้ ค้างมือไว้ก่อนนะครับ ปล่อยพันธุ์ปลาและก็ปลูกต้นไม้นะครับ แถว ตอนหนึ่งถึงหกนะ
ไปที่กล้องหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อม หนึ่งสองสาม โอเคไป สบายเลยสบายเลยเอาอีกถุงหนึ่ง สองสาม
ไม่ดูอะไรเลย นัตตี้ มานี่ได้แล้วดูนายมาแล้ว
ได้ไหม ในอำเภอมาเสียงในอำเภอดีกว่า จำได้
ได้ยินแต่เสียง
ใช่ ถอดแมสไหม ได้ยัง
โอเค ถ่ายรูปเร็ว
เอานะเอา
ครับผม
โอ้ย
โอ้ย
ม่วงเหรอ เอา
มีอะไรไหม
เอาเอาเอา ท่านใส่สากรรมเกษตรไอ้เงินเดือนแล้วเหรอ ต้นทุเรียนเลยว่ะ ยอดมันชั่วโมง ชั่วโมงเหรอ
ขายมังคุด
นั่งลง ได้ได้ได้ นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลย
เอาเดี๋ยวพี่ทำทุกอย่างนะ
ไม่ใช่ก็คือไอ้กล้องเนี้ยเปลี่ยนให้หมูที่ทำโดน
ว่าเดี๋ยวนายกจะทำเป็นตลาด
นี่ใช่ไหม
ความที่เขียนแม่มาแล้วครับ
ไม่ใช่ อันนี้นี่
ไม่ทัน
ดีๆต้องใส่